เรื่องกำพ้าพี่น้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลาวและชาวอีสานเล่าขานกันมาแต่ดนนานแล้วเป็นซ่ารหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่จุติลงมาเกิดอยู่เมืองอินทปัตเป็นกำพ้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังน้อยได้แต่ขอข้าซาวบ้านกินเลี้ยงซีบซาบ้านบางคนก็เมตตาให้ทานบางคนก็ไล่หนีเรื่องเท่ากำพ้าพี่น้อยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีต้นสบับมาจากไบาลาน มีการเขียนเป็นคำกอนและสำนวนต่างๆโดนนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้สเสวยศาตดเป็นเท้ากำผ้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังน้อยได้แต่เลาะขอทานเข่าซาบ้านกินบางมือก็ได้บางมือก็อ,กอดขึ้นกับว่าภัยจะสงสารเท่ากำผ้าอาศัยอยู่ในเถียงนานน้อยๆแม้แต่เสื้อผ้าก็บ่มีจะนุ่ง16ปีแล้ว ยังออกขอเขาา่าซาบ้านกินจนซาบ้านเบื่อหน่ายซาบ้านจึงอยากกำจัดเท่ากำพ้านี่ออกจากหมู่บ้านนายบ้านจึงวางแผนกำจัดเท่ากำพา่าเพื่ออยากให้เท่ากำพภาตายเองโดยบบมีไผทำให้ในายบ้านจึงคิดว่ามีที่ดินตอนหนึ่งเป็นดินพระซา,ามีความเขคหยำํำภายไปใกล้กบไดมีต้นไม้ใหญ่และมีหนองน้ำอยู่บนนั้นยู่ไกลหมู่บ้านพอสมควร ให้เข้าไปคิดจะทางให้ทางสวนอยู่แถวนั้นก็ตายจนมดคิดว่าถ้าให้เท่ากำผ้าเข้าไปก็คงจะตายคือกันเมื่อฮอดะดูฝนถูกคนก็ลวนแต่เห็ดให้เห็ดหนานายบ้านทําท่าเป็นคนนี้เมตตาเอือนเท้ากำพ้าเข้ามาหาแล้วบอกว่าปีนี้ให้เจ้าไปเห็ดหนาเดี๋ยวทางบ้านจะยกดินให้เพื่อจะได้มีข่ากินและจะบดต้องไปขอข้าไกินอีก เมื่อเท่ากำพ้าได้ยินแบบนั้นก็ตกลงจากนั้นนายบ้านจึงพาเท่ากำพา้าไปเบื้องที่ดินประสาผีและเอาอุป,ปกรณ์เหตหน้าให้เท่ากำพา้าคิดในใจแต่ว่าผีต้องกำจัดเท่ากำพ้าแน่นอนหลังจากนายบ้านกลับแล้วเท่ากำพ้าก็ปุ๊กเพียงนาและทางหยาหาบนยู่อาศัยเท่ากำพ้าได้ตัดต้นไม้จำนวนหลายและปรากฏว่าผียาเท้าตนหนึ่งที่อยู่ในประสาผีนั่น อยากให้เท่ากัมผ้าแหงจึงเข้าไปหาเท่ากัมภ้าหวังจะจัดการคือคนอื่นๆพอเข้าไปใกล้เท่ากัมภาก็พบกับเทวดาสององค์หักสาเท่ากัมผ้าอยู่ดังนั้นผีจึงย่านลิศเดชของเทวดาเทวดาเห็นผีหนาเท่าเข้ามาท่าทางจะมีภัยจึงพากาันสร้างสอนผีหนาเท่าว่าเด็กน้อยคนนี้บแม,มน่นคนธรรมดาเป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารามี จะมาตัดสหูเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเองพีญาเท่าใจเห็นยังใสเท่ากำมพาเด็ดขาดและให้ไปบอกพวกพีพีทั้งหลายพ้อมให้ภาคกันมาส้มบารมีและดูแลหกักษาช่วยเวียกเท่ากัมพาให้สำเร็จสมบูรณ์ทุกครั้งเมื่อเท่ากัผพาปุ๊กเถียงนาพีทั้งหลายก็มาช่วยจนแล้วและสวยงามเป็นตายุอาศัยมีต้นไม้ออกดอกออกผลมีทรัพย์จำนวนหลายอาศัยอยู่นำ โดยเฉพาะจาพวกหนกก็มาอาศัยอยู่นําใกล้เมื่อเทียงนาแล้วๆเท่ากัมภาก็ได้ทางหย่าตัดไม้และซับสาวนาจนเป็นให้นาสวยงามมือต่อมาเท่ากามภาคก็ได้เข้าไปขอทานในหมู่บ้านสาวบ้านบางคนสงสารก็ให้ข้าวซุกแด่ข้าวเปลือกและข้าวสารแด่บางคนบ่สงสารก็ดด้าสารพัดเท่าที่จะหาคำมาด่าได้ถึงแม้ว่าบางคนจะด่าปันได ท่ากําพาก็ก้มหน้าก้มตาขอทานต่อไปเพราะถ้าบอขอตัวเองก็บม่มีอยังกินเมื่อขอได้หลายแล้วก็กลับคืนสู่เถียงนาบอนอยู่แล้วก็น้าเข่าเปลือกไปใส่น้ำไว้จนออกหนอจึงได้นําไปบ้านอยู่หน้าที่ตนเองสร้างไว้ต่อมาเข่ากข็ง,งอเงยเขียวงามจำนวนหลายแต่จจ้งไหนก็ตามท่ากําพายังจำเป็นต้องไปขอทานชาวบ้านกินคือเก่า นอกจากจะขอทานแล้วเท่ากำพากนยังมีการหาป่าใส่ๆมีป่าจํานวนหลายถึกใสแต่พอเท่ากำพาไปเบิง่งป่าก็ถึกหลักไปหมดเห็นเต้ห้อยตีนคนในบริเวณนั้นเท่ากำพาไปเบิ่งแต่ละมือก็เห็นเต้ห้อยตีนในบริเวณใสของตนเท่ากำพาคิดแล้วคิดอีกว่าเหตุจังใดจึงจะจับคนมาหลักป่าได้เมื่อจนปัญญาตนเองแล้วจึงได้ไปปรึกษาพี่ญาเฒ่า ผู้่วยดูแลบอลอยู่และนาเข่าพีญาเท่าก็บอกว่าสิไปยุงยากเข็ดหยังเว้าแล้วก็ดึงขนให้เท่ากับผ้าไปเห็ดบ่วงน้ำไปใส่บนคนมาหลักปานั่นเองความจริงแล้วปลาที่ถึกหลักไปนั่นโมเมนต์สีมือคนแต่เป็นสีมือของพีน้อยพีน้อยก็มาหลักปลาถูกมือบังเอิญมือนั่นพีน้อยได้ถึกบ่วงของกับผ้าหนีไปก็บได้เห็ดเนวใดก็บ่คบลุด พ่อฮอตอนเศร้าเท้ากำพาก็ได้พยายามไซอีกครั้งปรากฏว่าเห็นผีน้อยติดบ่วงอยู่ด้วยความอยากให้จึงจะเอามีดฟันให้ตายแต่ผีน้อยก็ห้องขอชีวิตไว้แบบเวทนาและขอยอมเป็นน่องไซยินดีหับไซทุกอย่างที่เท้ากำพ่าสั่งเท้ากำพ่าใจอ่อนจึงถามถึงบออยูผี่น้อยบอกว่าอาศัยอยู่หัวให้ปยปนานนี้เองมีเรื่องอยังให้ช่วยก็เอื้นหาจะมาหับไซทันที จากนั้นเท้ากำพ้าก็ปล่อยไปเนื่องจากเข่าในนาก็อุดมสมบูรณ์ปูปลาก็หลายเพื่อป้องกันสั์ต่างๆบ่ให้มาทำลายก็ได้เอาไซและบ่วงไปใส่คือเกาได้มีพญาเสือใหญ่สร้างนา้ำพญานาคราชตั้งก็พากันมาติดบ่วงนี้แล้วก็หนีบได้ย่ยานตายจึงพากันขอเป็นบริวารของเท้ากำพร้าตลอดชีวิตเมื่อเท้ากำพร้าถามมอยู่ ท้งมดก็บอกว่าอาศัยอยู่ในานา้ำอยู่หัวให้ปลายนาแถวนี้เองเท่ากัมพาสงสารจึงปล่อยไปทั้งหมดต่อมาได้มีสร้างใหญ่ตัวหนึ่งมาถึกบ่วงบ่สามารถออกจากบ่วงได้จึงได้ล้มนอนอยู่บนนั้นเท่ากำมพามาพบด้ดยความอยากให้หวังจะฆ่าไ้ตายจึงเอามีดออกมาว่าจะฟันสร้างตัวนั้นพญาร้างย่านตายจึงขอชีวิตไ้ยินดีหับไสทุกอย่าง และจะให้ของตอบแทนคืองาข่างทรายถ้าได้ไปไว้หมูนหัวนอนแทนหมอนทุกคืนจะห่างมีสีสุกจะได้เป็นใหญ่เป็นโตแต่ต้องได้ไปเอาเส้นผมของผียะนางมาเลื่อยจึงจะขาดเท่ากำผ้าก็เหตตามและได้งาสร้างข่างทรายมาและถามถึงบ่นยุ่ของสร้างก็บอกว่าย่หัวให้ปลายนานี้เองและก็ปล่อยไปด้วยความดีใจ เท่ากัม้านำงาสร้างมาหมุนหัวนอนทุกคืนตามที่พญาสร้างบอกต่อมาคืนหนึ่งในขณะที่เท่ากัม้ากำลังนอนหลับก็มีสาวงามคนหนึ่งออกมาจากงาสร้างนั้นแล้วก็สำรวจเบิ่งบริเวณน,นั้นพอพิสูจน์เบื้งจนทั่วแล้วเห็นว่าเท่ากำผ้าเป็นคนหูงามมีบรารมีแต่เสื้อผ้าอารพ์เครื่องใส่สอยอาจขาดแตกและเก่าเท่านั้นเองนางก็กลับเข้าไปในงา แล้วจัดอาหารถิบรวมทั้งขันน้ำดื่มออกมาตั้งไว้แล้วก็กับเข้าไปอยู่ในงาคือเก่าพอตื่นมาเท่ากำพร้าก็แปลกใจหลายว่าผายจัดอาหารมาให้ถ้าเป็นการใช้ยาผิดหวังจะมาขาดตนก็คงโบแมนเพราะตนเองโบแมนคนเด่นดังอย่างเลยและอีกอย่างก็บอเคยมีสัตรูกรับไผเบิ่งอาหารแล้วล้วนเป็นของถิบเป็นของเทวดาแน่นอน ถึงแม้ว่าอาหารจะเป็นตากินสมัมไหก็าตามท่ากัม้ายังบก้ากินยังออกไปขอทานคือเก่าพอกลับมาก็ยังเห็นอาหารวางอยู่คือเก่าคงบม่แม่นอาหารเป็นผิดแน่นอนเถึงตายก็จะลองซิมเบิงซิมไปซิมมาอาหารก็ยิ่งแซบท่ากัผ้าเลยกินจนหมดต่อมามือไหมอาหารก็ถือวางไหวแบบนั้นทุกๆมือเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่หลายมือ ข้ากำพ้ายากคู่วะไผ่เป็นผู้จัดอาหารมาให้คืนนั่นหลังจากกลับมาแต่ในบ้านก็เห็นพาเข่าจัดไว้ให้อยู่คือเก่าจึงกินแล้วก็เข้านอนและทําท่านอนรับบ่พอเท่าใดสาวงามคนนั่นก็ปรากฏออกมาจากงาสร้างจูดไฟสว่างไปทั่วเทียงนาจัดเข่าปลาอาหารให้เท่ากำพ้าอีกท่านในนั่นเท่ากำพ่าก็ปรากฏเห็นนางและก็เกิดความหักขึ้นมาทันที คิดในใจว่าถ้าจะเข้าไปกอดย่านนางหายหนีไปเมื่อได้ท่าแล้วก็ทําทีเป็นเซลม่มทับแล้วก็กอดเอานางจนต้อมาได้เป็นผัวเมียกันนางจึงได้เข้าไปในงาสร้างนำเอาเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆมาให้เท่ากัมพาเท่ากัมพามีชีวิตท,ที่ดีขึ้นจากที่เคยออกไปขอทานก็บ่ออกไปเลยเพราะเมียจัดหาให้หมด ทั้งสองจึงคล้องหักกันมาอยู่เถียงนาแบบมีความสุขต่อมาซาบ้านเกิดความสงสัยบบเห็นเท้ากำผ้ามาขอทานพากันออกมาเบิ่งอยู่เถียงนาเมื่อคนเหล่านั้นออกไปเบิง่งปรากฏว่าเท้ากำผ้ามีสาวงามนั่งอยู่ทั้งขง้างยอกล้อล้มกันมีความสุขชาบ้านเห็นแล้วตัางก็พากันตกใจและโบเสื้อสายตาตนเองโบเสื้อว่าเท้ากำผ้าจะกลายเป็นคนมีหุ่งาม และมีเมียงานแบบนี้คนในหมู่บ้านส่วนหลายยังบูเสือ่อคิดว่าคนกลุ่มนั้นตัวชาวบ้านทั้งหมดจึงพากันไปเบิง่งเมื่อคนเหล่านั้นเข้ามาเบิ่งเท่ากัม้าใกล้ขึ้นพวกซัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะหนกที่มายุ่อาศัยสมบารมีของเท่ากัมพานั่นก็พากันแตกตื่นเมียเท่ากัม้าจึงออกมาเบิง่งว่าเกิดอยัางข้นเมื่อนั่งออกมาชาวบ้านก็เห็นเต็มตาว่าเป็นสาวงาม ระดุดั่งนางฟ้าหายิ่งใดในเมืองนี้มาเปรียบเทียบบ่ได้พวกครูายทั้งหลายเกิดความอิจฉาอยากขาเท่ากาัม้าและอยากเอานางไปเป็นเมียแต่ก็เหตุบ่ได้เมื่อนางเห็นคนมาเบื้องหลายแบบนั้นนางจึงใส่แหวนส่องแสงไปหาคนพวกนั้นพวกชาวบ้านตกใจาย,ย่านจึงพากันแล่นหนีกลับบ้านไปเมื่อในบ้านฮู้ถึงเรื่องที่เท่ากาัม้ามีเมียงาม นายบ้านจึงวางแผนกำจับเท่ากำา้าจึงพาบริบาลไปเบิ่งให้เห็นกับตาเมื่อเห็นแล้วจึงออกปากว่าเมียของเท่ากำา้างามแท้ๆบ่วนาจะมาเป็นเมียเท่ากำา้าผู้ทุกข์ยากเลยนางนาจะเป็นมเหสีของราซาจึงสมควรนายบ้านจึงนำเรื่องนี้ไปบอกอำมาตยผู้ใหญ่ให้ห่้เมื่อราซาหับหูแล้วพระองค์จึงตัดว่าเฮาจะเหตุแบบใด จะให้คนไปขาดเท่ากำผ้าแล้วอานางมาเป็นมเหสีจะสมควรหรือบ่ในที่สุดอมอา์คนหนึ่งซึ่งมีความยุติธรรมในใจและยึดถือขนบธรรมเนียมได้กราบทูลว่าการที่จะไปข่าผัวเขาแล้วญาติเอาเมียเข้ามาเป็นการพระฤติพิษลักของพุทธศาสนาและพิษหิตของประเพณีของบ้านเมืองภครอยากจะได้เมียคนอื่นก็ญาติแย่งเอา จะเหตุให้บ้านเมืองวุ่นวายขึ้นในอนาคตจะบกเกิดความสงบสุขเพราะคนประพฤติผิดศีลธรรมอันดีเมื่อพระราชาได้ยินก็เห็นดีนำว่าเป็นการกระทําผิดลักคำสอนทางพุทธศาสนาแต่พระราชาก็บริยุทธเพียงเท่านั้นยังขิดกลอุบายที่จะเห็ดให้นางมาเป็นมาเหสีอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนจากการข่าผัวซิ่งเอาผัวเมียเป็นการแข่งขันกัน โดยเอาราชสมบัติเป็นเดิมพันุถ้าพระองค์สนะพระองค์จะได้เมียเท่ากัมพามาเป็นมาเหสีถ้าหากพระองค์ประลาไสยพระองค์จะทรงมอบราชบัลลังก์ให้เท่ากัมพาปกครองแผ่นดินต่อไปเสนาอามาตก็ไปบอกเท่ากัมพาเข้าเฝ้าพระองค์ทำอิทเท่ากัมพาก็ปฏิเสธเพราะออย่านวางกิริยาอาการบือแต่ในที่สุดเท่ากัมพาก็เข้าเฝ้าพระราชา พะราซา,าก็สี้แจงบอกทั้งหมดเท่ากัมพาก็บอกว่าเมียของตนเองออกมาจากงาสร้างและเต็มใจอยู่น้ำตนเองพะราซา,าก็เข้าใจดีแต่ยังต้องบอกเท่ากัมพาว่าเฝ้าเมื่อไปหาไกลต้ตีมาตีพนันกันถ้าใกล้ตีของเท่ากัมพ้าแพ้พะราซา,าก็จะได้เมียของเท่ากาัมพ้าถ้าใกล้ตีของเท่ากาัมพ้าชนะพระองค์ก็จะมอบลาชสสมบัติให้ทั้งหมด พ้อให้ปกครองแผ่นดินต่อไปเท่ากัม้าได้กลับมาหาเมียตนและบอกทุกอย่างให้เมียฟังเมียเท่ากัม้าก็บอกว่าบ่ต้องกังวลใจและจากนั้นเมียเท่ากัม้าได้บอกให้ใส่แหวนซักซิ์จึงได้ใกล้ักซิิที่เก่งกล้าออกมาตัวหนึ่งเมื่อได้ใกล้แล้วเท่ากัม้าจึงได้อุ้มไปแข่งกับพลาซาชาวบ้านและอามาพอเห็นใกล้เท่ากาัม้าน้อยกว่พาพลาซา คนทั้งหลายจึงพากันหัวขวนไก่ท้ากัมพาหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้ป่อยไก่ให้ตีกันแต่ในที่สุดไกล้ของพะราซาก็ถือไก่เท้ากาัม้าตีจนตายคาสนามคนเบื้องในสนามก็เงียบพาราซาก็อยากใายขึ้นมาทันทีเมื่อใกล้ตายแล้วพาราซาก็ยังบ่นยอมแพ้หาวิธีการแข่งขันต่อไปเพื่อให้พระองค์ชนะพระองค์ก็บองให้ท้ากาัม้า ไปหาควายมาแข่งกันอีกเท่ากำพร้ากลับมาบอกเมียว่าแข่งขันใกล้นี่เฮาสนะแต่พระอ,องค์ยังบ่นย้มแพ้ให้เฮาหาควายไปแข่งกับพญาอีกเมียเท่ากำพร้าก็ปลอบใจและให้ใส่แหวนซักซิน์นี่ไปเอิ้นเสือมาเท่ากำพร้าก็เอาแหวนซักซิ์ไปเอิ้นเสือใหญ่มาและบอกว่าเฮามีซึกใหญ่เกิดขึ้นและบอกทุกอย่างให้เสือฟังเสือใหญ่ตัวนั้นก็ตกลง แล้วก็แปลงกายเป็นค้ายตัวดำเขาสั่นจากนั้นเท่ากัมพาก็นำค้ายไปลงสู้สนามแข่งขันผลปรากฏว่าค้ายพาราซาถือค้ายเท่ากัมพาซนจนตายยิ่งเหตุให้พาราซาอยากให้ขึ้นอีกพาราซาบอกให้เท่ากัมพาไปหาสร้างมาแข่งขันอีกเท่ากำมพากับมือเฮือนด้วยความเสรราและเสียใจบอกเมียว่าแข่งขันใกล้ก็ผ่านไปแข่งค้ายก็ผ่านไป แล้วยังจะให้หามาแข่งสร้างอีกเมียเท้ากำม้าได้แต่คอยให้กำลังใจและบอกให้ใส่แหวนซักซิดเอินพญาสร้างน้ำมาส่วยและบอกเหตุการณ์ทุกอย่างให้สร้างฟังสร้างก็ตกลงแล้วเท้ากัม้าก็านั่งหลังสร้างไปสู้สนามแข่งขันเมื่อไปหอดสนามแข่งขันคนทั้งหลายก็หัวก่อนสร้างน้ำตัวน้อย,อยของเท้ากำม้าคงบม่มีทางชนะสร้างพญาแน่นอนพ่อป้อยเข้าสู่กัน สร้างฝ่ายก็สู่กันสุดฤทธิต์ตามสั้นเสริงของสร้างสุดท้ายสร้างน้ำของเท่ากัมพาก็สนะสร้างของพระราชาตายคาสนามยิ่งเหตุให้พระองค์อยากให้ขึ้นไปอีกพระองค์ก็ยังคิดหาวิธีพนันแข่งขันต่อไปพระองค์ได้สร้าง้าทาสบริวาลหาเนื้อซัดใส่เขียนไว้สี่เขียนจากนั้นจึงสร้างให้เท่ากัมพา,ากินเนื้อซัดทั้งสี่เขียนนั้นให้หมดภายในมือเดียวถ้ากินบเบิ พระอ,องค์ก็จะยึดเอาเมียไปเป็นพระมเหสีทันทีเมื่อฮอดขีดจำกัดให้เหตุแบบนั้นเท่ากัมพาจึงเฝ้ากลับไปหาเมียเมียของเท่ากัมพาก็ปลอบใจและบอกว่าบทองกังวลให้ไ้แหวนซักซิดเอื้อนพญ,ญนาคขึ้นมาสวยเท่ากัมพาก็เหตุตามนั้นและเล่าทุกอย่างให้พญ,ญนาคฟังจากนั้นพญ,ญนาคก็แปลงกายเป็นเท่ากัมพาและก็เดินทางไปบอนที่เขาจัดเตรียมไว้ เมื่อไปหอดพระราชาก็บอกให้เท้ากำพากินเนื้อซั์ทั้งสี่เกวียนที่เกี่ยมไว้ทันทีเท้ากำพากินไปมดสามเกวียนยังเพียงเกวียนเดียวก็เลยเทเข้าปากบัดเดียวเมื่อกินมดทั้งสี่เกวียนแล้วเท้ากำพายังถามหาอีกจนพระราชาตั้งกระพากันสงสัยว่าเป็นอย่างเท้ากำพาจึงกินได้หลายปานนี้เมื่อบ่มีให้กินแล้วเท้ากำพาจึงกลับเถียงหน้าของตน ต่อมาพระราชา,ายังท่าแข่งเหือพระราชา,าสร้างให้เสนาอมามย์ให้เอาเหือไปแข่งให้ไปภายในมืนีถ้าหากบ่ไปพระอ,องค์จะยึดเอาเมียทันทีเท้ากำม้าจ,จึงบอกให้พญ,ญา,านาคราชแปลงกายเป็นเหือคนทั้งหลายก็พากันเป็นสักขีพญานเบิ่งการแข่งขันเหือเหือทั้งสองลำได้ลงสู้แม,ม่น้ำเหือของพระราชา,ามีเสนาอมามย์ภายจำนวนหลายเหือเท้ากำม้ามีเพียงผู้เดียว ในขณะที่เหือของพลาซาใกล้จะเข่าเส้นไซแล้วเหื่อของเท่ากัมภาก็แล่นแ้งหน้าและก็แปลงกายเป็นพญนาคตีน้ำใส่เหือของพลาซาเหือของพลาซา,า,าลม่มและก็จมน้ำจำนวนหลายพญนาคก็กืนกินคนทั้งหมดพร้อมย่อคอไปหาผู้คนแคมฟังอีกด้วยพลาซาก็ตกผาไทยแล้วก็สวรรคตในต่อนนั่นและพลาซาก็ได้ไปเกิดเป็นพญาแถน มเหสีและเล่าคาถาบริวารที่ยังเหลือพากันเศร้าโศกเสียใจต่อการสวรรคตของพระราชาบ้านเมืองตกอยู่ในความเศรมองเพราะขาดผู้ปกครองเมื่อพระราชาสวรรคตไปเกิดเป็นพญาแถนก็นยังบ่นลืมความหักความอยากได้เมียของท้าวกำพร้าอยู่จึงวางแผนจะซิงเอาไปเป็นเมียให้ได้บังเอิญท้าวพี่น้อยที่ยอมเป็นน้องชายของท้าวกำพร้า ได้ไปเป็นผู้หับใสพญาแถนในฐานะผู้บ่งเยียงความสะอาดและได้หู้แผนของพญาแถนจึงลงมาบอกเท่ากำผ้าตอนกลางคืนพญาแถนจะลงมาทั้งประตูเทียงนาเพื่อญาาเอานางขอให้อาบวงที่เคยดักซัดนั่นไปไหวอยู่หน้าประตูเมื่อพญาแถนลงมาก็ได้ติดบ่วงนั่นทันทีแม่นจะใสเวทมนต์คาถาบดไดก็ออกบดไ้พอมาฮอดตอนเศร้าเท่ากำผ้าตื้นขึ้นมา ก็เห็นพญาแถนที่กายห้างเป็นแพะที่ติดบ่วงอยู่นั่นจึงดึงมีดออกมาและบอกว่ากูจะเอาเนื้อไปเห็ดอาหารกินเพราะบบได้กินมาหลายมือแล้วแพะตัวนั่นย่านตายแต่ก็เห็ดอย่างบบได้เท่ากำพ้าเลยจูงไปไหวยุตตฟังไกลเถียงมีชายคนหนึ่งผ่านมาหาซื้อแพะและกายมาเห็นแพะที่เท่ากำพ้าผูกไว้จึงถามซื้อน้ำเท่ากำพ้าเท่ากำพ้าบอกว่าบบต้องซื้อก็ได้ ่อยจะให้เจ้าฟรีแต่่าถอดเสื้อบวงออกก็พอพ่อข้าเห็นว่าเสื้อบ่วงนั่นเส้นน้อยจึงแก้ออกแล้วหาใหม่มาแทนพอทรายแก้เสื้อออกแพะตัวนั่นก็กลายเป็นพญาแถนหนีไปทันทีพอพญาแถนกลับไปก็รวมพลบริวารว่าไัยจะไปนําพญาแถนเพื่อไปเอาเมียเท้ากาัผ้าถ้าไพายไปนาเอามาได้จะมีรางวัลหอย,ย่างงามแม่งเงาเป็นบริวาลของพญาแถน อาสาไปเอานางมาเองซึ่งผีน้อยอยู่ในกล่องชสมนั่นก็ฮู้แผนของแมงเงาคือไปรีดยุ่นน้ำฟืนเมื่อนางตื่นมาตอนเศร้าจะจับเอาฟืนก็จะตอดนางหายตายเมื่อไอ้ผีน้อยฮู้แผนของแมงเงาแล้วก็เฝ้าลงไปบอกเท้ากำผ้าและเมียว่าเมื่ออื่นเศร้าไอ้ผีน้อยจะลุกไปดังไฟเองพอมาหอดตอนเศร้าไอ้ผีน้อยก็ลุกมาใต้กระบอกซ่องหาแมงเงาอยู่กะบไม้ พอเห็นแมงเงาอยู่นํากระไม้จึงเอาไม้ตีจนละเอียดเมื่อแมงเงาไปโดนพิษสังเกตพญาแถแทนจึงเอื้อนซั์ทั้งหลายมาประสมอีกว่าไยจะไปเอานางมาแทนงูเห่าก็อาสาไปและบอกว่าจะไปรีดอยู่หม้อเขาอพ้พีน้อยหู้เล้วก็ฝ้าลงไปบอกเท้ากำมภากับเมียพอตื่นหุ่งเศร้าอพ้พีน้อยหู้ว่ามีงูเห่าอยู่ในหมอ้อจึงได้เอาฝาหมอ้อปิดหม้อทันที และน้ขึ้นไปข้างไฟต้มจนงูเปื่อยแล้วก็กินเข่ากับเท้ากำผ้าจนอิม่มพญาแถนยังประกาศหาผู้ที่จะเอาโตนางมาเรื่อยๆพญาบ้างอาสาจะเอื้นขวันของเมียเท้ากำผ้าไปพี่น้อยกบูฮู้น่จะช่วยแล้วแต่ถ้านางตายไปแล้วอย่าเฝ้าเผาซพของนางพี่น้อยจะมีวิธีช่วยให้คืนมาเองพอพญา้างมาเอื้นขันนางสามเถื่อวิญญาณของนางก็ขึ้นไปหาพญาแถนทันที ข้าวกำผ้าหาวิธีส่วยจังไดนกบได้เหลือแต่ซพบใบเบิง่งพญาแถนจัดงานเลี้ยงสลองความสําเร็จอย่างคึกค,คืนบังเอิญไอ้บ้างเมากับฮังโมถือไอ้พี่น้อยจึงหับอาสาไปส่งไอ้บ้างก็ตกลงและบอกว่าให้ไปส่งถึงที่เมื่อได้เวลาไอ้พี่น้อยก็อุ้มไอ้บ้างออกเดินทางอุ้มไปก็คิดแผนไปจนอิดเมื่อยและบอกไอ้บ้างว่าขอพักจังหน่อยพอไอ้บ้างนอนรับ ไอ้ผีน้อยได้สารของใส่ไอ้บ้างปิดปากให้แจบพอไอ้บ้างตื้นคืนมาก็ตกใจและถามว่าเกิดยังึ้นไอ้ผีน้อยบอกว่าเห็ดให้พาไอ้บ้างกลับได้ง่ายเมื่อไอ้ผีน้อยพาไอ้บ้างมาหอดเถียงนาของท้ากัมภาแล้วก็บอกว่านี่คือลาบปากของเฮาไอ้บ้างย่านแหงจึงได้เอื้อนขวัญเมียท้ากัมภากลับคืนมาจากนั้นไอ้กัมภาจึงบอกไอ้บ้างอาปากขึ้นพอไอ้บ้างอาปากขึ้น ก็ตัดลินไอบ้างออกและลองให้เอื้อนขวัญให้นางตายอีกปรากดว่าเสียงไอบ้างดังรัวๆนางก็บอตายเมื่อแน่ใจแล้วไอผีน้อยจึงปล่อยไอบ้างไปหลังจากพระราชาสวรรคตไปดนแล้วชาวเมืองก็ประชุมปรึกษาหาลือกันถึงผู้ที่จะมาปกครองต่อไปทุกคนก็เห็นพร้อมกันว่าเป็นเท่ากัมพาเหมาะสมแล้วเพราะเท้ากัมพาเป็นผู้มีบุญบาร,รมีสูง และมีเมียงามคู่บรารมีอีกด้วยเท่ากัม้าจึงได้ขึ้นปกครองลาดเป็นลาซาเหตให้ประัสสะนมีความสุขตลอดมานี่ก็คือเรื่องเท่ากัม้าผีน้อยคนดีผีคุ้มส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องใดตำนานนิทานใดก็คอมเมนต์มาได้